ทุกคนทำได้ ทุกต้นกล้าทำได้ ขอฝากเอาไว้ พ่อผู้ยิ่งใหญ่ทำได้แล้ว มีสาวกทำได้มากมาย ทั้งฆราวาสน้อยที่บรรลุธรรมก็มี โสดา สกิทาคา ดังนางวิสาขา สาวน้อย 7 ขวบ ดวงตาเห็นธรรมแล้ว ไม่ยากหรอกถ้าเข้าใจถูก เขาจะมีทาน มีศีล มีภาวนา โดยอัตโนมัติ ศีลจะมีโดยไม่ต้องสมาทานกับพระคุณเจ้า จะเป็นความดีในใจเขา ไม่ทำร้ายใครอย่างแน่นอน โกรธก็ดับได้ ไม่ฆ่าใครแน่นอน เขาจะมีความรู้สึกว่าวันหนึ่งเขาต้องตาย คนเราเกิดมาก็ต้องตายไม่กี่สิบปีใช่ไหม 20 30 70 80 100 ปีว่ายังก็ต้องตาย จะรู้สึกว่าเราต้องตายและไม่ประมาท คนอื่นก็ต้องตาย ไม่หลงกายตน ไม่หลงกายคนอื่น ดูแลก็พอสมควร ไม่ต้องไปตกแต่งสวยงาม น้ำหอมขวดละหมื่นละแสน ไม่ต้องซื้อมาให้หนังกิน แค่ทำสะอาดก็พอแล้วใช่ไหม ประการที่สอง เขาจะมีความซาบซึ้งในพระธรรมคำสอน ไม่สงสัยในพระธรรมคำสอน ยิ่งฟังธรรมะยิ่งซาบซึ้ง เพราะเรากระทำไปด้วย เอาทานไปให้แล้วมันก็เกิดผลจริง ศีลก็สุขจริง ภาวนา เห็นชาติหน้า เห็นนิมิตเกิดขึ้น ไม่สงสัยในพระธรรมคำสอน วิจิกิจฉาจะหายไป ตอนแรกสักกายทิฏฐิรู้ว่ากายนี้ต้องตาย ไม่ติดกายตน ไม่ติดกายคนอื่น คนอื่นตายไม่ร้องไห้ตาม ไม่ใช่ใจร้ายนะ เราเข้าใจธาตุมันแตกสลาย ทำบุญให้ดวงจิตเขาหน่อย ไม่ร้องไห้กับใครที่ตายไป มีเสียใจอยู่นะ แต่เข้าใจว่าธาตุมันแตกสลาย ถ้าเขามีบุญเขาก็มาเกิดใหม่ สวยกว่านี้ รวยกว่านี้ เพอร์เฟกต์กว่านี้ จะร้องไห้กับธาตุทำไม ดินน้ำไฟลมมันอยู่ตามตัวเรานี่ ไม่มีใครไปเสียใจกับดินน้ำลมไฟ เข้าใจว่าวันหนึ่งต้องตาย ทั้งเราและคนอื่น ไม่หลงใครหัวปักหัวปำ ไม่เกลียดใครแบบเข้าไส้ ไม่มี ไม่สงสัยในพระธรรมคำสอน มีความสุขมาก ดูธรรมะ ฟังธรรมะ ศึกษาธรรมะ มีแต่ซาบซึ้งซาบซึ้งเข้าไป และประการที่สาม สีลัพพตปรามาสจะมีข้อปฏิบัติที่เป็นทางสายกลาง โดยที่ไม่ยึดถือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อ๋อ ต้องอย่างนั้นนะ ต้องอย่างนี้นะ จะมีบูรณาการทั้งระบบว่าเป็นคนดี ใจดีศีลงาม จิตใสใจสะอาด เคารพพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์นี่เต็มหัวใจ ศรัทธามีแต่เปี่ยมล้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีลดไม่มีหย่อน แม้ตายก็ไม่เคลื่อนจากพุทธศาสนา จะเป็นไหนล่ะ ถ้าจิตเป็นแบบนี้ ก็เป็นลูกพ่อตัวจริง คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ ก็จะได้เป็นบุรุษที่หนึ่ง โสดามรรค โสดาผล อนุโมทนา